สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Accessory to Car นะคะ คลิปนี้จะมาอธิบายหน้ากากสำหรับเปลี่ยนวิทยุใหม่ HONDA City ปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสาม สำหรับวิทยุจอ หกจุดแปด นิ้วค่ะ หน้าตาของรถรุ่นนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ และหน้าคอนโซลวิทยุเดิมจะเป็นแบบนี้ค่ะ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นหน้ากากที่ติดตั้งจอ หกจุดแปด นิ้วเรียบร้อยแล้ว หน้ากากจะเป็นสีเงินนะคะ ส่วนทางด้านขวามือจะเป็นสีเทาค่ะ หน้ากากรุ่นนี้จะมีสองสี รถปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสอง จะเป็นสีเงินค่ะ ส่วนรถปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม จะเป็นสีเทาค่ะ ตามสีกรอบวิทยุเดิมในรถค่ะ หน้ากากรุ่นนี้สามารถใส่กับจอ หกจุดสอง ถึง หกจุดแปด นิ้ว ขนาดตัวเครื่องมาตรฐาน สอง ดินได้ทุกยี่ห้อค่ะ ขนาดตัวเครื่องของจอ หกจุดแปด ที่ใส่หน้ากากตัวนี้ได้จะมีความกว้าง สิบเจ็ดจุดสาม เซนติเมตร ความสูง เก้าจุดแปด เซนติเมตร กรอบในแบบบางที่แถมไปจะมีขนาดความกว้าง สิบเจ็ดจุดสี่ เซนติเมตร ความยาว เก้าจุดแปด เซนติเมตรค่ะ ในชุดสินค้าจะมีแถมสายไฟและสายต่อเสาสำหรับต่อวิทยุใหม่ และมีขาพลาสติกไปให้ด้วยนะคะ หน้ากากตัวนี้จะเหมาะกับวิทยุแบรนด์ดัง เช่น เจ วี ซี Pioneer Kenwood Alpine และ Sony ค่ะ ถ้าสนใจสินค้าสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ LAZADA และ SHOPEE ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ